ทางออสตาหรือว่าทางสตาร์คอมมูก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้เป็นแค่การโชว์แมตช์หรือว่าเป็นการ preview เนาะครั้งแรกของพวกเรา
แล้วไปแข่งกันยังเนี่ย
preview การไลฟ์สด preview ต่างๆให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันว่า สิบห้า สิบห้า เราจะลั่นกันแบบนี้นะคุณผู้ชมเนาะเออ ไฟตรงแข่งเลยนะได้เรื่องนะคุณผู้ชมครับวิงสตาร์ก็ไม่หมูนะคุณผู้ชมมาฮะก่อนจะเริ่มเกมแข่งขันตรงนี้ก็
ผมไฟตรงเลยเหรอ
บอกเลยว่าลั่นทุ่งผักบุ้งหลงเหลงครับคุณผู้ชมมาครับแล้วไหลมาไฟอีกครั้งแล้วคุณผู้ชมมาฮะตรงนี้ภาพจากที่มอนเอกครับบอกเลยว่าทีเด็ดของทางไดมอนด์เฮดครับสำหรับไม้คนนี้น้องม่อนนะครับผมมาครับ ยังจดจดจ้องจ้องอยู่แล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้วเหมือนสนับมาเปิดไฟแล้วครับ XD ครับแล้วคิวแรกตกเป็นของใครครับเป็นทางไดมอนด์เฮดครับไดมอนด์เฮดคือนำมาก่อนโอ้โหตอนนี้ trade คืนมาสองคิวจาก
โหมันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
XD อย่างรวดเร็วทันใจครับผมบอกเลยว่าเร็วยิ่งกว่าวิริยะประกันภัยครับตรงนี้มาเร็วเคมเร็วครับขึ้น XD ขึ้นนำอีกครั้งแล้วไม่แน่ใจไฟกลางตรงนี้ต้อง reset กันได้ขึ้นครับ XD ยังไงครับแล้วตรงนี้มา trade กันตรงนี้แล้วโมเมชั่นสวยๆจากทาง XD ครับห้า kill ไปแล้วแปด kill แล้ว XD kill อย่างเดียวนะครับไดมอนด์เฮดไปไหนครับสนับไล่จับแล้วครับตรงนี้ฮะก็อต ซีล่าหรือเปล่าครับตรงนี้อ่านผิดขออภัยครับมองชื่อไม่ค่อยเห็นเลยครับโอ้โหเร็วจัดครับก็อตซิล่าเอาถูกต้องครับตรงนี้เห็นเหมือนกับทางไดมอนด์เฮดจะมา reset กันข้างบนครับไคริวครับโพเนลครับตรงนี้ reset อย่างต่อเนื่องต้องมาปิดตัวชุบแล้วไล่ตามปิดกับรีซอร์ไม้หวดหลังมาตรงนี้ยืนให้บูทยังไงแล้วสไลด์ตรงนี้สไลด์ไม่ตกครับรีซอร์
รีซอร์
คืนนำไปสิบเอ็ดต่อหนึ่งมันจะขาดก็ดูขาดไปเลยเนาะผู้ชมครับอย่างที่บอกครับใครที่ได้การแข่งขันเป็นการแข่งขันแบบ best of five ครับใครที่ได้สามแต้มก่อนหรือว่าสามดาวก่อนจะขึ้นชนะจะถือว่าชนะไปในเกมนี้นะคุณผู้ชมครับมาฮะโอ้โหแล้วไม้ลงตรงกลางโคโค่สเกิร์ตครับตรงนี้อ่านผิดขอไปคอสคิวสเกิร์ตครับแล้วเรียบร้อยครับนี้ครับโทมัสครับเบิร์นโอ้โหปากฉลามมาแล้วหมุนโค้งๆมาอย่างนี้โคโค่ต้องมาไล่ยัดแล้วครับตรงนี้ฮะแล้วมาแล้วยังไงไซส์ ตรงนี้ผมจะบอกนะประเทศก็ reset เกิดมาเยอะเหมือนกันนะเหมือนเกิดมาให้ฆ่าแล้วเปล่าครับแล้วหนึ่งนาทีตรงนี้มันจะทันเวลาไหมครับคุณผู้ชม มาฮะ ค่อยๆดูกันไปครับตรงนี้ไซส์ครับพยายามนี้อยู่แล้วเจซุสหรือว่าจีซัสวินเทอร์เฟลครับตรงนี้ฮะแล้วภาพตัดที่ลุยซอเอ็กคูดิ้งบูทซ้ายบูทขวามาตรงนี้ดู
รีซอร์
skin น่ารักน่ารักครับต้องบอกว่าทางตาคอมมูสามารถอนุญาตให้ใช้ skin ได้ทั้งหมดนะคุณผู้ชมครับสำหรับขึ้นตรงกับสตาร์คอมมูนะใครที่มี skin แบบว่าเนี่ยครับโอโนโอนี้เห็นไหมครับมันไม่ได้มีแค่ skin นะครับ tie-in ไปเลยครับมันจะมีเขาเรียกว่าเอฟเฟกครับมันมี skin ฉลงฉลามฉลามนั้นชอบงับคุณนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรเออพูดไปเรื่อยครับผู้ชมมาฮะตัดมาดู skin โอโนโอนี้สวยงามครับตรงนี้ครับแล้วไงครับแรม no love no money ครับถีบมายังเมไม่ได้ครับนะเวลาหลังสี่สิบวิโอ้ยี่แปด kill แล้วโอ้ย ลั่นเกินแล้วบูทกลับมาอย่างนี้ฟิล์มเอาบาร์ โอ้โห หล่นครับไม่ไหวทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับฟิล์มฮะ โอ้โห ต้องบอกว่ามันลั่นจริงครับคุณผู้ชมฮะ มาครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่อเนื่องเลือดพลาดนะครับผู้ชมและเรียบร้อยครับสองดาวหรือว่าสองแต้ม เอ็กซ์ ดี Gang ใน fight ที่สองหรือแมตช์ที่สอง เอ็กซ์ ดี เป็นฝ่ายให้ดีกว่าและเป็นชนะของ เอ็กซ์ ดี มาดู kill กันหน่อยครับผมโยโยโย่ไฮไลท์ครับผมแปด
รีซอร์กูฆ่าสองตายสี่สัตว์
kill
โหไฮไลท์ไหนอ่ะ
สองรีไวท์ครับผมสำหรับไฮไลท์ครับไม่ตายเลยคุณผู้ชมฮะ
ไฮไลท์ใครคือใครอ่ะ
พระเจ้าครับมาดูทางฝั่งในประเทศครับเป็น Angel of Revive หรือว่านักชุบครับห้าชุบสี่
ไอเจ
death ทางฝั่งมาแมนแมนูเอลเนาะอ่านผิดของภัยแล้วอ่านได้ไหมมานูเอลครับผมตรงนี้ครับโอ้โหเดือดจะจัดนะบอกเลยว่ามันเร็วมันรวดเร็วนะครับต้องบอกกับพริบสายตาไม่ได้ดูกันอย่างต่อเนื่องเร็วมากครับผู้ชมครับ เออมาครับ station ตรงนี้อยู่ที่
อ๋อเหรอ
station B ครับมาแล้วครับตรงนี้สำหรับ เอ็กซ์ ดี แก๊งทางฝั่งสีน้ำเงินครับและทางฝั่งขวามือไอ้ซ้ายมือเป็นทางดีเบสตาร์สีแดงครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วถ้าตัวลงพื้นเท่ากับว่าเกมจะเริ่มเวลาจะเริ่มนะครับเร็วจะจัดเร็วนะครับไล่ลำกันไปครับคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าทางช่องแชทก็อย่าไล่ลำนะวันนี้เป็นแค่การโชว์แมตช์นะทางไดมอนด์เฮดอาจจะเก็บแผลก็ได้คุณผู้ชมเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีการ แพ้ชนะกันจริงๆเนาะต้องบอกว่าเหมือนกันแพ้การโชว์แมตช์ครับจะแพ้ชนะก็ไม่ได้มีผลต่ออันนี้เนาะไม่ได้มีผลต่อเกมการแข่งขันครับจะบอกว่าว่าเป็นแค่ขวัญและกำลังใจในตอนนี้เนาะสำหรับการโชว์แมตช์นะครับก็มาดูครับว่าทาง เอ็กซ์ ดี อาจจะปล่อยแผนเต็มแล้ว Diamond Head จะไม่ปล่อยแผนหรือเปล่าแล้วคิวแรกเป็นของคิวแรกเป็นของ Diamond Head อีกแล้วครับแต่รอบนี้ Diamond Head มาทรงดีครับสามต่อสามมาดู fight กลางกันหน่อยครับเรานำมาอีกครั้งแล้ว Diamond Head บึ้มเลยครับตรงนี้ฮะ
อ๋อนับคิวเหรอ
ห้าต่อสี่มัน เอ็กซ์ ดี จะเข้า fight พลาดหรือเปล่าครับมาแล้ว Diamond Head ครับและดิโมเมชั่นไปครับโอ้โหแล้ว
อุ้ย
kill ไหล kill ฟรีไหลตอนนี้หก kill ก็แล้วครับ
อุ้ย
Diamond Head ต้อง reset เพื่อนนะครับส่วนทาง เอ็กซ์ ดี ก็ต้อง reset เหมือนกันนะไม้ตรงกลาง fight ครับไม้พยายามไล่ลงครับคุณผู้ชมห้าต่อห้า ห้าต่อหกแล้วบอกเลยว่าสูสีจะจัดครับมาฮะตรงนี้โอ้โหแล้วสวัสดีน้องเซเรโน่นะครับไม่รู้ว่ายังไงครับไม่มีตรง
ไม่ได้ไปช่วยครับไม่ได้ไปช่วย
stream รีคง recap หน่อยเนาะไม่มีเลยครับ นั่ง chill โอ้โห ชิวชิวริวหาดทรายครับตรงนี้ครับสำหรับน้องเซเรโน่ครับมาให้โดนด่าแท้ๆสำหรับทางน้องหมึกนี่เองครับสวัสดีสตรีมเมอร์ที่กำลัง recap อยู่ทุกๆคนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีสตรีมเมอร์ที่กำลัง stream นะครับไม่ว่าใครที่ recap อยู่สวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการ All Star Tournament สิบห้า สิบห้า ครับผมเป็นการแข่งขันที่ใช้อาวุธปืนหนึ่งไม้แล้วก็ปากฉลามแล้วก็มาเชแล้วมีสนับครับมีทุกอาวุธครับแต่จะมีปืนแค่อันเดียวหรือว่ากระบอกเดียวเท่านั้นครับแต่รอบนี้ดีเมสตาร์บอกว่ามาเหนือครับวันนี้สิบห้า
ก็น่าสนใจดีนะ
เก้าครับต้องมาดูครับ best of five ครับถ้า เอ็กซ์ ดี ปิดไม่ลงคนมีแผลแล้วคุณผู้ชมฮะสิบเอ็ด สิบหกแล้วนี้แต้มตามสวนมาสิบเจ็ด สิบเอ็ดครับต้องบอกว่ายังก็ยังทำได้ดีอย่างต่อเนื่องครับมาดูครับว่า เอ็กซ์ ดี จะแก้แผนยังไงแล้วโดน boost มาโค้งไม่เมครับแล้วปาดโค้งโค้งมาสิบสอง สิบเก้าแล้วหนึ่งนาทียี่สิบ
โอ้โห
เอ็กซ์ ดี ต้อง reset เพื่อนหน่อยต้อง reset เพื่อนหน่อย เอ็กซ์ ดี แล้วเซมาโหไกลแล้วเกินฟอนต์อัลบาโมเมชั่นพันหลานี่ฮะแล้วเบต้าไอคูดิ้งแล้วปืนของทาง เอ็กซ์ ดี ยังเล่นได้อยู่ครับโอ้โห ไม้ม่อนโหดจริงครับตีขาดได้ทุกไม้โอ้โห
รอใครอยู่เนี่ย
DMH XD ไม่มีลำครับโอ้โหต้องบอกตรงนี้ครับว่า
มานั่งทำอะไรครับเนี่ย
อย่าลำกันในช่องนะผู้ชมครับมาดูแล้วถือว่ามาดูสนุกสนุกเนาะและเรียบร้อยครับโอ้โหตรงนี้เหมือนทาง
ไปเรียน
XD จะหมดครับแล้วเป็นทาง DMH Star ครับขึ้นแต้มกลับมาเป็นหนึ่งต่อสองครับถ้า
ตายตายตาย
XD ปิดไม่ลงบอกเลยว่า สองสอง นี่คนดูแสนนะผู้ชมมาดูไฮไลท์ครับเต็ปโหดครับเอ้ย
เกี่ยวแล้วกูเนี่ย เกี่ยวแล้วกู
โหดหรือเปล่าอ่านผิดขออภัย
เกี่ยวแล้วกูเนี่ย โอ้